พี่ไม่ทำงานหรอ
วันนี้เอ้ยพี่เข้าดึกพี่เข้าดึก
ยังไม่เลิกกับเกมหมานี่หรอ
ยัง ยังหรอก เลิกไม่ได้ <laughs> มันเลิกไม่ได้
ไฟดับไปดูเครื่องยังค่ะพี่ตี
เฮ้ย
เติมไปตั้งเยอะไม่ได้เล่นเลย
ไฟดับอยู่กับเด็กมันทรมานมากเลยนะมันร้อน สวัสดีจ้า
@supansa พี่ทำไมพี่สวยจังครับ
<laughs>
พี่ตีขา
ขอร้องละ โอ้ยไม่เคยติดบนฟ้าสักทีขอกำลังเครื่องหน่อยเถอะ ขอร้องละ
เดี๋ยวเอาเครื่องเจกไปยิง
เอาเครื่องเจ็ดไปยิงใจเย็นให้พี่ได้ฉายแสงหน่อยเถอะ ไม้เดียวหมดโต๊ะ บินต่ำดีกว่า โอเคเอาป้องกันตัวกัน ตั้งก่อนเลยแล้วกันบอมเบอร์
พี่อยู่ดิสไหม
อ่ะอยู่ในดิสชแนล 2
พี่ตีมีแฟนยังค่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมีแล้วจ้า มันก็ต้องมีอยู่แล้วไหม สี่ลูกพอไหมวะ โอ้
เกียร์ผมออกนะพี่แท็กโคตรสวยอ่ะ
เกตออกแล้วเหรอ
ใช่
เชดไปไม่ได้วะไม่น่ารอด ขอร้องละ
สวัสดีครับ
ขอร้องละปล่อยกูไปเถอะ
โดนแน่ โดนแน่
ขอร้องละ เห็นปะวะ
ไป
โหล เมื่อคืนนี้คมไฟดับสายไฟเออดับหมดเลยเมื่อคืนน่ะ เห็นปะวะ
รถเข้าแล้วพี่แท็กเดี๋ยวผมไปทำงานก่อน
โอเคโซโล่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมมา โอเคพี่เดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันเจอกัน มีใครเห็นไหมวะ มันไปเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไง เร็วกว่านี้
ดีครับ
ไม่มีใครเห็น อะไรแวบๆวะ นี่ครับ สวัสดีครับกราส เร็วกว่านี้ ขอร้องละเร็วกว่านี้
พี่ช่วยหน่อย คนสวยติดตาม
คนสวยที่เธอ thank you ยังจะมีเหตุนะ
คอมเปิดไม่ได้จอดำ
คนเปิดไปได้จอดำ พี่จะช่วยเองยังไงดีวะ แกถอดแรมก่อนอันดับแรกว่าไปนั่น ใครวะอ้าวม่อน
ดีพี่
เหตุการณ์ปกติดี
มันหมุนไปเลยอะ
มันหมุนไปเลย ไปกิโลด้านหน้า4 โลด้านหน้า
บิน5 นาทีถึงสนามรบอยู่ในสนามรบ5 วิ
<laughs> แกอย่าบูลลี่ฉันสิ รู้แล้วอย่างน้อยก็เป้าหมายได้เป้าหนึ่งนะ เอาละ M9L ง่องง่อย
ก็ดีพี่
ตับ ไปเอ้ยปืนกูแม่นกูอีก
เสียงแมลงหวี่ที่ไหนครับ
เสียงแมลงหวี่แถวนี้นะฮะ
พี่
ว้าวทุกดอก แล้วบอกว่าแม่น
ข้าวบาทเบรกแตก
โอ้โหก็แบบเบรกแตกเบรกแตกจริง เฮ้ยต้องทิ้งแล้ว ไอ้ เวนบอมเบอร์ไม่ยอมทิ้ง
G91 มีนาปาบสองลูก
โอเค สองลูกเราปิดจ็อบไปละสวยงาม โอ้ ข้าวบาดเบรกแตกไม่พอละโกะเลี้ยวไม่ได้ <laughs> ต้องไปแต่งให้ได้นะ
ลดราคา9 บาท
แรงเลยนะมีที่ไหน มีที่นี่เท่านั้น
555 แรงอย่างเดียว
แรงอย่างเดียวตางตรงไม่มีใครได้กินเลย แต่เลี้ยวไม่ไปนะเบรกก็ไม่อยู่ ตกไปดิ อ้าวแฟลช ฝากตามตูดไปลูกหนึ่งเว้ยวู้ อีดิทสิ นาปาม
พี่ต้องลอง test ดูนะพี่ว่ามันจะแตกจริงเปล่าผมว่าไม่ค่อยมั่นใจของนาปาอเมริกา เพราะปกติผมเป็นนาปาของโซรัสเซียอย่างเดียว
โอเค โอเคลองเลยซีเรียสเลยทิ้งแม่ง3 ลูกอะพอไหม3 ลูก เอามาเผื่อขนาดนี้แล้วลุยต่อไปกันต่อ
เปาะเดี๋ยวปีกูจะเปาะแล้วกูจะเปาะแล้ว
เฮ้ยเหลือวิธีหนึ่งนะพี่แท็กเหลือวิธีหนึ่งนะบินขึ้นไปยิงแม่งเลย bomber
ยิงมันแรงกว่าก่อนเลยแกล้งดีนัก มีใครเห็นเราไหมนะ
มากเลยนะคิว
สวยสวย
จะเห็น
ไอ้เหี้ยติดขี้ทีนึงแม่ง บินไม่ออกเลย
สั่นเลย
มัน F117 เฮ้ยเป้ายิงฟรี
ฮะ
ของฟรีของฟรีของฟรี
ของฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของฟรีไปแล้ว
ปาระเบิด
ของฟรีของฟรีของฟรี
ปาระเบิดปาระเบิด
ของฟรีไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไปแล้ว
อย่า
ไปแล้ว
ยิง ยิงยิงแม่ง
พี่ก็มองอยู่มันใช่ F1
ไอ้เหี้ยพวกบ้าอยู่ก็หายแบบ
หิวก็หายเลยเจอ F1
แม่งเอ้ย
มานี่
ของอร่อย
มานี่มานี่
เหมือนพวกคนเดือนอ่ะ
มานี่
เถื่อนไม่เถื่อน
มานี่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 
ตกแล้ว F117
ล็อกสิล็อกเสร็จแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูปล่อยมันเข้าหลังมอนแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีคนปล่อยไปละ เข้าหลังมอนปะ
ปิ้วปิ้ว
ก็ปืนมิสมามันยิงกระโปกยังวะ
วางมันยิงสวนนะวางมันยิงสวน
นายบีต้องยิงแนวตรงครับ
ปืนด้วยไอ้เนี่ย
นายบียิงแนวโค้งไม่ได้ต้องเป็นพวกแบบพวกรุ่น E อ่ะ E ไปยิงแนวโค้งได้ขึ้นมา B นิดนึงแล้วก็ยิง flare
อะไรล่ะ
มาช่วยแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
บินต่ำ
ACE ด้านหน้ามันมี flare
เอาให้ปีกแตกไปแล้ว
มีทำไมมาเมื่อกูไม่มีจรวดมีแค่ปืนโง่ๆสามมีติดอยู่
ดีตัวสิ ที่แตก
พี่มีไรจะถามไม่ถึง 1,000 ซับ ผมไลฟ์ได้ไง
เจอเครื่องสวีเดนอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เครื่องอย่างทันสมัยไม่มีระบบดีดตัว บัคเก็นอ่ะ ต้องปีนออกโคตรทุเรศอ่ะ
ยิงเลย
พี่ต้นไม้สวยพี่
มงพี่มงร้อย ครับ
ดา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 
เดี๋ยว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 
371 ซับเอง
เดี๋ยว
เฮ้ยไลฟ์ยังไงอ่ะเองขายของเหรอ
เดี๋ยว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 
เนี่ยแม่
ไอ้เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
เอาไปหม่งมันมันก็ตกเลย
อ้าวเรียบร้อยนี่รัดคิวเลย
ตับ เอ้าไม่โดน
วืดวืด
เบรกสูงสูงบินต่ำประมาณ 20-30 เมตรเอง
นี่43 เมตรใช่ฮะ
ลงเพลง
อ๋อลงเพลงโอเค
ที่พี่เกิดตะขอแล้วพี่ดูดิ
ก็ดีนะ เฮ้ย
ลากคอพี่15กว่าบาทแล้วพี่
แย่ละ ลากมันกลับก่อนนะตอนนี้มันรู้มัน
ในตะขอแล้วขูดหลังมัน
ของมันต้องหมดแน่ๆแล้วบินต่ำไปก่อนเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาใครปล่อยลิงออกมาจากกรงเนี่ย
อุกะอุกะ
ก้าวเล่นนี่มาพี่ริมห้าผมอะ
ฮะได้ดิ
แมปเปิด แมประเบิดนะแต่ไม่มีนี่นะ
ถ้าไม่ไหวก็จะกลับมาทีก็อย่างเหมือนเดิมพี่ตรงเนี้ย
เอา
บินต่ำบางทียังโดนยิงอ่ะ
ตรงเนี้ยได้ละ 900เมตรพี่โดนแล้ว900เมตรโดนแล้ว missile พี่ missile ไปแล้วมันเธอหลบแล้ว
มันง่อยจังวะ
โอ้มัน
พี่ใช้หอกข้างหน้า ยิง
หอกทิ่มแม่งเลย
แทงมัน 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 แปะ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  เออเป็นโฉบเหมือนที่ทำกับ F15 เลยพี่
เดี๋ยวกูหยิบ bomber เราไฟไหม้เดี๋ยวนะ
ไปเรียบร้อยอ่ะ
ลูกหมด อ้า
บินอดเข้าต้นใยไม้เทพเทพ
ไอ้สัสเอ้ยลืมใส่ลูก <laughs> ฟังเสียงดิ
อ้าวพี่เหลือคนเดียวแล้วพี่
อุ้ย เออ
โมงโลกโมงโลก
ดอกไฟ
จะไปไหนนมมองแม่ง
มันไม่ตาย
หยอกหยอกหยอกลูกหมด มันไม่รู้หรอกว่าลูกพี่หมด